สำหรับเมนูของไก่มื้อนี้ก็คือขลุกขลิกตีนไก่นะคะ มันคล้ายๆผัดกะเพราล่ะค่ะ แต่เครื่องมันจะหลายกว่านะคะ เมนูนี้ตีนไก่เปื่อยนุ่มละลายในปากเลยนะคะ ไก่สิพามาเบิ่งวิธีเฮ็ดเลยเนาะ ขั้นตอนแรกก็ใส่ตะไคร้ลงไปจ้ะ ใส่ข่า ใบมะกรูดจ้ะ ดับกลิ่นคาวเนาะ แล้วก็ใส่เกลือนิดนึงจ้ะ พอน้ำเดือดเต็มที่เราก็ใส่ตีนไก่ของเราลงไปค่ะ ไก่จะต้มตีนไก่ไว้ประมาณสิบห้านาทีนะคะ ระหว่างตีนไก่รอตีนไก่สุกเราก็ไปตำพริกแกงนะคะ ใส่พริกแห้งลงไปจ้ะ ใส่ข่า ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง แล้วก็ตำพริกแกงของเราให้ตำพอหยาบๆอะค่ะ หยาบประมาณนี้ไก่ก็จะใส่พริกสดลงไปนำนะคะ พริกสดอันจะตำบ่แหลกแห้งนะคะ ไก่จะเพิ่มสีสันเนาะ แล้วก็ตักพริกแกงมาพักไว้ในถ้วยค่ะ แล้วก็เทน้ำลงไปในครกค่ะ ต่อมาเราตีนไก่เราสุกแล้วเราก็มาตักพักไว้ในถ้วยนะคะ เตรียมผัดนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาตั้งกระทะเทน้ำมันลงไปค่ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็ใส่พริกแกงของเราลงไปผัดเลยค่ะ ผัดพริกแกงของเราให้มีกลิ่นหอมเลยนะคะ พอพริกแกงหอมแล้วก็ใส่ตีนไก่ลงไปจ้ะ แล้วก็เทน้ำล้างครกของเราลงไปจ้ะ พอน้ำเดือดแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ผงปรุงรส ตัดรสชาติด้วยน้ำตาลนิดนึง แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ แล้วเราก็จะคนเครื่องปรุงให้มันเข้ากันนะคะ ต่อมาไก่ก็มาปิดฝาอบไว้นะคะ ประมาณยี่สิบนาทีค่ะ จนน้ำแห้งประมาณนี้แหละค่ะ ถ้าได้รสชาติที่ต้องการก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยค่ะ เราก็ผัดใบกะเพราไปเรื่อยนะคะ จนกว่าใบกะเพราจะสลดล่ะค่ะ เป็นจั่งใดคะหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่จ้ะ ขลุกขลิกตีนไก่นะคะ